ศิษย์เซ็นมีครู Zen Masters
บทที่ สามสิบแปด การเข้าใจเซนที่ชัดเจนนั้น จิตจะมองเห็นสัจจภาวะ ภาวะที่เห็นนั้นคือธรรมชาติของสรรพสิ่งนั่นเอง ศิษย์เซนทั้งหลายเมื่อเข้าใจเซนได้บ้างในระดับหนึ่ง จิตจะยอมรับความเป็นจริงของชีวิตของสังคม เห็นความแตกต่างกัน เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมดา จะให้จิตนั้นให้เป็นดั่งที่เราคาดคิดนั้นเป็นไปไม่ได้เลย จะผิดสัจจภาวะไป ลองนึกถึงโวหารเซนคือ หนวดเต่าเขากระต่าย เป็นวลีของคนจีนมีมาก่อนแล้ว ครูบาเซนพอใจมาก จึงนำมาใช้เป็นคำอุปมาเท่านั้นเอง เพื่อเตือนศิษย์อย่าเอาแต่ใจตัวเอง แล้วคิดตามใจตนเอง เอาแต่คิดจินตนาการด้วยความเก่ง จึงเป็นเหตุให้จิตนั้นออกนอกลู่ หลงทิศผิดทางด้วยความหลงผิด จากความหลงผิดนี้ หลงงมงายในอารมณ์ จะเป็นเหตุให้จิตถูกสกัดกั้น เป็นปราการ เป็นด่านอุปสรรค จนไม่ยอมปล่อยให้จิตเป็นอิสระเลย จึงหมดสิทธิ์ที่จะรู้แจ้ง รู้แจ้งสภาวะตามความเป็นจริง น่าเสียดาย ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนเที่ยงวัน